สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของแอดเทวดาค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ให้รูด4เขาทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะพี่น้องเด้อ วันนี้ให้รูดศูนย์ รูดศูนย์กระชนกับ เลขคำนวณยายวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งยายวันรูดศูนย์คือกัน รูดตั้งแต่0 0ฮอด09เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดหวยเทวดานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้มาให้เบิ่งสองโอ้ยมาแมนสามแอดค่ะพี่น้อง สามแบบสามแอดสามสไตล์ให้เก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอด อีกท่านหนึ่งนี่เป็นขอแอด ใต้น้ำ แอดท่านนี้เสียมา ประกบกับอีก เลข ลืมอ่านชื่อเพิ่นนำนะคะพี่น้องค่ะ เลขมันมาชนกันอยู่04 05 04 40 05 50เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขกระชนนี่เลขวิ่งยายวันอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิเคราะห์กองสลากกับเลขแอดใต้น้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอแอดใต้ฟ้าโอ้ย อ่านก็ได้เนาะ ใส่แว่นอยู่ก็ยังอ่านบ่ ถืออยู่ค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเบารั่วเบาลวงเบา บ่ถือขอเสียงรถไฟแล่นกายเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมองเห็นยายวันเฮ็ดตัวเสียงแดงจึงครึ่งให้เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า04 40 05 50เลข2ตัว2หาง เข้ามาแล้ว4งวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอด อีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขคู่โตด งวดที่แล้วเขา46 64 46ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะเลข6หางงวดนี้มีให้มาแค่4หาง บ่ชนในวันค่ะพี่น้องค่ะบ่ชนกับไผเลย เลขบ่สวยแต่ว่ามาเข้าค่ะพี่น้องค่ะเข้าดีค่ะพี่น้องค่ะเอ็ดท่านนี้ เข้ามาสี่หางงวดแล้วคือกันค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ตามต่องวดใหม่ ตามต่อกันอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่ามันสิเข้าบ่ ถ้ามันบ่เข้าก็ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณมีเข้ามีหลุดมีออกมี เข้ามั่งบ่เข้ามั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้า